สวัสดีครับ สายฝนมาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเฮ็ดไอ้ไก่บ้าน อบปิบครับ โดยใส่เตาถ่านครับผม นี่ครับผมไก่หมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอามาใส่นี่นะครับตั้งใส่ขวดครับ ขวดนี้ใส่น้ำเครื่องไอ้ขวดนะครับ ครับผมลองเลยครับ ยัดลงไป แน่นๆครับ
เอา ไปใส่นี่หนัง
เราไม่กินหัวครับ
หนังมันไปใส่ ผู้ใดเอาหนังไก่ไป
ครับผม
เดี๋ยวเสีย
ไผเอาไป
เป็นเป็นหมอตัว
ท่านครับผมเราจะ นี่นะครับ
เอาน้ำใส่น้ำนี่
ครับผมผมจะน้ำใช้น้ำอยู่ครับ ไปตั้งมันครับตั้งมันครับ ใส่ท่านไม่บกนะครับนี่เจ้าเสมอกันดี
ทานไม่ได้ก็ได้
อะไรก็ได้นะครับ
เออ
ตั้งมันเทียงครับ
เป็นตะขวมบ่
น้ำใจน้ำใจ
เร็ว
เรื่องมันที่ไหน
เร็วเร็วเร็ว อ่า
เอ๊ะ ขายตั้งแต่ขายขนมนี่ออเดอร์
ครับผม
เออเดี๋ยวเขาถ่ายโย
หมดสมุดในหลายหนึ่ง
เอาน้ำใส่ด้วยครับ
น้ำใส่ เฮาสิบ่ขยันเติมถ่านบ่มันคือสิเป็น
ครับผม คุ้มหมดนะครับ
วัดก่อนวัดก่อนถึงไหมน่ะ ไก่น่ะสูงคนไหม
พอดีครับพอดีพอดี
โอ้ยเห็นแต่หมอ
ครับผม
อืม
ประมาณ
พอพอ
สิบห้าที่ยังเปิดเบื้องเทียนนึงครับ รอชมเลยครับ ผม เรียบร้อยแล้วครับโอ้สีสันสวยงามครับเปิดแล้วครับ สภาพนี้ใช้เวลา
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงหนึ่งกับสิบนาทีครับนี่ได้ แบบนี้ครับ โอ้โหครับผม สวยๆครับสวยๆสีสวยสีสวย ลองไปพามันเลยครับว่าจะสุกบ่สุกครับ ผม สุกพอดีครับผมพี่น้องเอ้ยตำมะฮุ่งกับมาถาแล้ว <laughs> โอ้สีงามครับครับผม ขนาดขนาดถือว่าประสบความสำเร็จครับ
จำอะไรมาวะ
สุกพอดีสีสวยพอดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินไก่อบปี๊บใส่เตาถ่านครับผม ไม่ได้ยากเฟี้ยงยากฟางครับ มาเลยพี่น้อง สุกแล้วครับผม ไก่อบ ปี๊บครับผม
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้อง
โอ้ยควรสิได้กินมัน
อ๋อตายเลย
เกินชั่วโมง มาครับตำบักหุ่งเพชรนี่ มันเข้ากันนี่ตัว มาพี่น้องมา
ดีดตา
อืม
ดีดตา
เฮ้ยเหงื่อแตก
ดีดตา
สุดยอดสุดยอดครับเจอกันไหมครับขึ้นมา
เอ้ย ถามเต้นนะถามเต้นเลยสุดยอดมาเต้นน่ะ
สุดยอดบ่
เต้นยกมือนิ้วนิ้วเต้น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 เออ
เออ ให้ยกยอดเมื่อไหร่ สุดยอด